ผมชื่อต้นน้ำครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม <laughs> ผมชื่อต้นน้ำวันนี้ผมอารมณ์ไม่ค่อยดีเลย เออ หน้าผมกลมคลิกไหมครับ เออ ผมอารมณ์ไม่ดีวันนี้ผมเออผม ผมอยากจะลุกขึ้นนะแต่พ่อไม่พาลุกขึ้นครับ วันนี้ผมฉี่แตก แตกฉี่แตกเต็มที่นอน นะครับ พอเห็นกล้องมือถือผมจะเอามือคว้าจับ แต่จับไม่ได้ เดี๋ยวนี้แรงผมเยอะขึ้นครับสวัสดีครับผม เมื่อวานผม ไปวชิราผมร้องทั้งพอถึงลงถึงที่ปุ๊บคนมากรูดูผมตกใจผมร้องให้กลับบ้านย่าเอากลับส่งกลับบ้านไม่ทันเลยครับไปดูคลิปตอนร้องครับ ได้แค่นิดเดียวแต่จริงๆร้องแหกปากตั้งแต่ก่อนจะขึ้นรถเลยครับผม ย่าตกใจย่ารีบพาส่งกลับบ้านเลย ใช่ไหม เออ เออ อืม เมื่อวานคุณพ่อซื้ออันนี้ให้เล่นครับพอบีบปุ๊บมันจะล่อลิ้นใส่ได้ ให้ต้นน้ำเล่นครับ ไม่เล่นครับจับไม่ติด